สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็มีแรงบันดาลใจนะคะ จะมาร่างภาพใบหน้าของนางแบบนะคะ เพื่อระบายสีน้ำกันนะคะครูปูจะมาวาดรูปนี้กันนะคะ เดี๋ยวเป็นภาพที่เหลือบตามองไปด้านข้างนะคะ ครูปูก็จะเริ่มร่างภาพนะคะด้วยดินสอนะคะ วันนี้ใช้ 4B นะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถมองเห็น ลายเส้นได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ โฟกัสกันที่ดวงตานะคะ ทักษะการลากเส้นอย่างมั่นใจนะคะครูปูก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้ลองฝึกลากเส้นนะคะ เวลาเราร่างภาพเราก็จะรู้สึกสนุกนะคะ กับการวาดรูปนะคะ ดังนั้นนะคะ การฝึกเส้นนะคะ โดยการลากอย่างมั่นใจนะคะทำให้เรานะคะสนุก นะคะในการ ร่างภาพนะคะครูก็พูด ให้ทุกคนนะคะได้มีแรงบันดาลใจนะคะสำหรับการ ฝึก นะคะ ฝึกลายเส้นนะคะ ให้ มั่นคงนะคะ นี่นะคะ การฝึกเส้นให้มั่นคงนะคะ ให้ลื่นไหลนะคะ เราต้องทำสันมือของเรานะคะ ให้ เรียบรื่นเข้าไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ลากเส้นแบบไม่สะดุดนะคะ ถ้าสันมือเรา มีเหงื่อนะคะ ก็จะทำให้ฝืดได้นะคะ ดังนั้นก็ต้องทำสันมือให้ รื่นลื่นนะคะ ไม่ใช่ลื่น <laughs> รื่นอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่เราจะได้ สามารถลากเส้นได้ง่ายนะคะ ใช้ ดินสอกด 4B ร่างภาพนะคะ ปกติครูปูใช้ HB ร่างภาพนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะได้ มีแรงบันดาลใจในการลากเส้นนะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะ ทุกคนจะได้ลองฝึกวาดกันดูนะคะพยายามทำสันมือของเรานะคะ สันมือของเราให้เรียบรื่นนะคะ เพื่อที่เราจะได้กวาดไปนะคะ บนพื้น กระดาษนะคะ ได้คล่องแคล่วนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ การที่เราจะลากเส้นให้ มั่นใจได้ก็อยู่ที่การ ทำสันมือของเรานะคะ ให้ ลื่นเข้าไว้นะคะ <laughs> ไม่ต้องถึงกับใส่สเก็ต <laughs> นะคะ ก็ว่าไปนู่นเลยนะคะ คือก็ลองนะคะ ลอง <coughs> ทำสันมือของเราให้ลื่นเข้าไว้นะคะ ลากเส้นนะคะ ขึ้นลงไป ขวางบ้าง แนวดิ่งบ้างนะคะ ที่ครูเคยสอนวิธีการวาดเส้น9เส้นนะคะ ทุกคนจะได้รู้สึกสนุกนะคะ กับการลากเส้นนะคะ แบบไม่มีโครงร่างนะคะ ครูสอนแบบไม่มีโครงร่าง ดังนั้นก็ จะต้องฝึกลากเส้นให้ ลื่นไหลนะคะ ให้ลื่นไหลเข้าไว้นะคะ นี่นะคะ ครูมาร่างภาพนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เพื่อมาระบายสีน้ำนะคะ ให้เราเลือกรูปที่เราอยากวาดนะคะ จากนิตยสารนะคะ เราก็จะได้มี แรงบันดาลใจนะคะ ทำให้เราอยากที่จะวาดภาพนี้นะคะ ครูก็ตัดเก็บไว้นานแล้วนะคะ ภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีน้ำกันนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูจะมาร่างภาพให้ชมกันก่อนนะคะ นี่นะคะ การฝึกร่างภาพนะคะ เราก็ต้องกะนะคะ กะระยะทุกส่วนนะคะ ให้ ใกล้เคียงกับต้นแบบมากที่สุดนะคะ เราจะต้อง ดูนะคะ ลักษณะ ดวงตานะคะ ขอบลูกตาดำห่างจากหางตาประมาณเท่าไหร่นะคะ ครูก็จะคอยไกด์ไลน์ให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้นำไปปฏิบัติกันได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ การ วาดรูปแบบไม่มีโครงร่างนะคะ เราก็สามารถที่จะกะระยะห่างด้วยสายตาของเรานะคะ นี้เราดูนะคะ ระยะห่าง จากหัวคิ้วนะคะ มาหัวคิ้วด้านนี้นะคะ เราก็ติ๊กไว้ก่อนเลยว่าประมาณนี้นะคะ ส่วนช่วงสันจมูกนะคะ เรากะระยะ ห่างจากสันจมูกนี้นะคะ เราแลเงาไว้นะคะ ตรงช่วงสันจมูกนะคะ ลงแสงเงา จากนั้นก็มา ระบายช่วงนี้ก่อนนะคะ ช่วงสันจมูกนะคะ ครูบุญลงแสงเงาไว้ด้วยเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็น ความมีมิติของลายเส้นด้วยนะคะ ลายเส้นและแสงเงานะคะ เดี๋ยวเราค่อยซับด้วย ยางลบดินน้ำมันก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็กะระยะห่างนะคะ หัวตานะคะ แนวหัวตานะคะ ให้เท่ากัน เราไม่ต้องลากเส้นก็ได้ เราใช้ สายตากะเลยนะคะ เราจะได้ใช้สายตาของเรากะได้แม่นยำขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นการฝึกฝนในการกะระยะด้วยสายตานะคะ ครูปูก็พูดทุกคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปแบบไม่มีโครงร่าง และไม่มีแบบแผน จะบอกว่าไม่มีแบบแผนก็ไม่ได้นะคะ มีแบบแผนในสไตล์ของตัวเราเองไงคะ เพื่อที่เราจะได้วาดรูปออกมาได้นะคะ แบบแผนไม่จำเป็นจะต้องไปที่แบบเหมือนกัน เริ่มต้นมาจากแนวเดียวกันนะคะ แบบแผนของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เราจะตัดสินใครไม่ได้นะคะ ครูปูจะพูดทุกคลิปนะคะ เจอคอมเมนต์แบบ <laughs> มาบอกว่าไม่มีระเบียบแบบแผน ก็งงเหมือนกันนะคะว่าไม่มีระเบียบแบบแผนเป็นยังไงนะคะ แต่ละคนก็มีวิธีการวาดที่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ครูปูมาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนได้แบบว่า เข้าใจวิธีการวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ นะคะ ครูปูก็ขออภัยนะคะ ถ้าพูดซ้ำย้ำบ่อยนะคะ กับความไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะ ที่คนอื่นตัดสินนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำในสไตล์ของเรานะคะ เราจะสนุกกับการวาดนะคะ ในสไตล์ที่เราชอบนะคะ ครูปูก็อยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจแบ่งปันทักษะวิธีการนะคะ ในการวาดรูปแบบไม่มีโครงร่างให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้กล้าที่จะลากเส้นนะคะสำคัญนะคะ เรากล้าที่จะลากเส้นเมื่อไหร่นะคะ การวาดของเราก็จะออกมาฉลุยกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่ใช่โฆษณานะคะ อันนี้นะคะ ให้เราลองปฏิบัติดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ให้เราลองฝึกดูนะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ ฝึกเส้นเยอะๆ ฝึกข้อมือนะคะ จะทำให้เราลากเส้นได้คล่องขึ้นนะคะ อยู่ที่การฝึกฝนเท่านั้นนะคะ ต่อให้มีพรสวรรค์ ถ้าไม่ขยันฝึกก็ไม่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นการมีพรสวรรค์ ก็ต้องอาศัยการขยันฝึกด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาทักษะนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ นะคะ เราวาดร่างภาพดวงตาแล้วนะคะ เรากะช่วงหัวคิ้วไว้แล้วใช่ไหมคะ เรากะระยะห่างช่วงนี้ขึ้นไปด้วยเลยนะคะ แต่ละจุดนะคะ จะต้องกะระยะไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ละจุดนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้มีการสังเกตนะคะ สังเกตนะคะ การวาดภาพนะคะ การร่างภาพนะคะ ดวงตาห่างไปหรือเปล่านะคะ เรา กะช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ ลง เดี๋ยวครูปูเพิ่มช่วงหัวตาหน่อยนะคะ ให้ สัดส่วนนะคะ เข้ามาอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดวงตาก็จะดูไม่ห่างเกินไปนะคะ ค่อยๆสังเกตนะคะ ค่อยๆสังเกต ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชำนาญเห็นไหมคะ การที่เราวาดภาพแบบไม่มีโครงร่าง มันทำให้เราวาดภาพลายเส้นแบบอิสระนะคะ มันจะทำให้เราสนุกกับการวาดภาพนะคะ แล้วแต่ สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ใครชอบแบบไหน ก็เลือกรับชมรับฟังกันนะคะ ใครชอบแบบเป็นวิชาการก็ ลองหาช่องที่ สอนวิชาการนะคะ วิธีการ ฝึกมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เราจะได้ต่อยอดไปได้นะคะ แต่อันนี้คือการที่ครูปูมาแบ่งปันเพื่อให้ทุกคน เริ่มต้นลงมือวาดได้ แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนจะได้ ไม่ต้อง เน้นโครงร่างนะคะ เน้นการใช้สายตาและมือให้สัมพันธ์กันนะคะ แล้วเราก็ค่อย เรียนรู้ต่อไปนะคะ เรียนรู้ต่อไปในการที่เราจะฝึกวาดยังไงนะคะ ให้ ออกมาเหมือนหรือใกล้เคียงที่สุดนะคะ แสงเงาขาวเทาดำนะคะ ก็ สำคัญนะคะ ทุกคนต้องใส่ใจรายละเอียดแสงเงาด้วยนะคะ เวลาเราวาดภาพเนี่ย ถ้าเรา สังเกตรายละเอียดนะคะ ชัดเจนแล้วก็แสงเงาได้ชัดเจนนะคะ เราก็สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ ได้นะคะ นี่ก็เป็นหลักการหลักเกณฑ์ที่ ไม่ยากเกินไปนะคะ ครูคิดว่าทุกคนสามารถ สังเกตรายละเอียดได้ชัดเจนนะคะ ว่าแสงเงา ช่วงไหนบ้างนะคะ มีช่วงไหนบ้างนะคะ ให้เราสังเกต ในขณะที่เราวาดนะคะ หรือก่อนที่เราจะเริ่มวาดเราก็สังเกต รายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ ภาพรวมนะคะ พอตอนที่เราวาดนะคะ เราจะ วาดช่วงไหนแล้วก็สังเกต ขนตามีกี่เส้นใช่ไหมคะ นับเส้นขนตาเลยทีเดียว <laughs> ทุกครั้งนะคะครูก็จะบอกว่าถึงกับนับเส้นขนตานะคะ ละเอียดขนาดนั้นเลยนะคะครูปูบอก <laughs> ละเอียดนะคะ เอาละค่ะ เราวาดรูปแล้วเราต้องสนุกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ผ่อนคลายนะคะ การวาดรูปทำให้เราวาดแบบสนุกนะคะ ไม่มาตึงเครียดกับ โครงร่าง ตารางอะไรมากมายนะคะ เราก็จะวาดรูปได้ ง่ายดายขึ้นนะคะ ลองนะคะ ลองฝึกนะคะ ครูปูมาแบ่งปันไกด์ไลน์นะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้วาดรูปกันง่ายขึ้นโดยไม่มี เส้นนะคะ มาขัดสายตานะคะ ครูเคยวาดแบบ ก็คือตอนแรกที่เริ่มฝึกนะคะ เราก็วาดแบบมีโครงร่างไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมาขัดสายตาเราเวลาเราร่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่เส้นมันดูเหมือนหุ่นยนต์น่ะ นึกออกไหมคะ เส้นมันไม่พลิ้วอ่ะ อันนี้ความคิดของครูปูเองนะคะ คือเส้นมันแข็งอ่ะ มันไม่พลิ้วเหมือนกับที่ อุ๊ย ขออภัยค่ะ มันไม่พลิ้วเหมือนกับการที่เราลากเส้นแบบนี้ เห็นไหมคะ เราลากเส้นแบบนี้ รู้สึกอิสระดีนะคะ ทำให้เราสนุกกับการที่เราได้วาดรูปนะคะ มากกว่าที่เราจะมามีโครงร่างนะคะ เป็นหุ่นยนต์ <laughs> ครูก็ ไม่ได้ตัดสินนะคะ ไม่ได้ตัดสินใคร ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ให้ทุกคน ลอง พิจารณาดูนะคะว่าเราเหมาะสมกับแบบไหนนะคะ อยู่ที่ตัวเรานะคะ เป็นผู้ เลือกนะคะ เรามี free will ใช่ไหมคะ <laughs> ที่เขาเรียกใช่ไหมคะ มีอิสระในการเลือกและก็ตัดสินใจของเรานะคะ ดังนั้นก็ ลองนะคะ ลองฝึกนะคะครูปูมา วาดร่างภาพนะคะ วันนี้ร่างภาพ ไม่ได้วาด แสงเงานะคะ แต่ก็ลงแสงเงาเบาๆ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ วิธีการลงแสงเงานะคะ เดี๋ยวถ้า ลงสีน้ำเราก็จะใช้ ยางลบดินน้ำมันนะคะ ซับออกนะคะ เพราะว่าครูปูใช้ ดินสอกด 4B นะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ ลายเส้นชัดเจนนะคะ ก็อาจจะ คมเข้มกันไปหน่อยนะคะ ปกติก็ที่บอกว่าใช้ HB นะคะดินสอกด HB ร่างภาพนะคะ นี่ก็ลองดูนะคะ ลองดูลองฝึกกันนะคะ แล้วเราก็จะ พอเราจับจุดได้เราก็ สนุกกับการวาดเลยนะคะ กะระยะห่างทุกจุดเลยนะคะ เริ่มวาดโครงหน้านะคะ ส่วนริมฝีปากนะคะ มุมปากมาประมาณเท่าไหร่นะคะ ติ๊กไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราค่อยลากผ่านมานะคะ ต่อไปก็ช่วงคางนะคะ ห่างจาก ขอบ ริมฝีปากล่างเท่าไหร่นะคะ ก็ ลากกันมาเชื่อมต่อกันนะคะ เห็นไหมคะ การ ฝึกลากภาพ ร่างภาพแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราแบบ สามารถที่จะ ใช้สายตาของเราฝึกสายตานะคะ เท่ากับการฝึกสายตาแล้วก็ ฝึก มือให้สัมพันธ์กันนะคะ ทำให้เรานะคะ กะระยะ ได้แม่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใช้ การฝึกสายตาของเรานะคะ ให้ แม่นนะคะ <laughs> ฝึกใช้สายตานะคะ ให้แม่นในการกะระยะนะคะ นี้ต่อไปก็ ครูก็จะกะช่วง หางคิ้วนะคะ มาที่ขมับนะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ หางคิ้วมาที่ขมับ ดูนะคะ ว่าเราจะ ขึ้นมาประมาณไหน ตรงหน้าผากนะคะ ตรงกับ ความสูงของ คิ้วตรงนี้นะคะ จากนั้น ตรงนี้เราขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ เราสามารถลากเส้นมาบรรจบกันได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราลากเส้นมาบรรจบกันได้เลย แต่ละส่วนนะคะ แล้วก็มากะช่วงนี้นะคะ จาก ปีกจมูกนะคะ มากรอบหน้านะคะ ช่วงกรามนะคะ ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็กะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ช่วงนี้อาจจะกว้างหน่อยนะคะ อาจจะกะ ตอนแรกอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะคะ ผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ค่อยๆนะคะ ฝึกนะคะ ครูปุ๊กก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่ชอบวาดรูปนะคะ มาแบ่งปันทักษะวิธีการวาดรูปนะคะ ร่างภาพแบบ ไม่มีโครงร่างนะคะ นี่นะคะ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มา ใส่นะคะช่วง ติ่งหูนะคะอยู่เหนือเห็นไหมคะครูปูจะกะช่วงติ่งหูนะคะ อยู่เหนือ เส้นปลายจมูกนะคะ อยู่เหนือเส้นปลายจมูก ดังนั้นเราก็ กะระยะนะคะ ตรงนี้ก็ร่างรูป ใบหูนะคะ ช่วงผมนะคะ ผมจะโค้งลงมานะคะ เป็น ช่วงจรผมนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงต่อไปเราก็มาใส่ช่วง รายละเอียดใน ใบหูกันนะคะ เราก็ค่อยๆ ใส่รายละเอียดในใบหูนะคะ วิธีการวาดนะคะ เมื่อจิตเรานิ่ง เรามีความตั้งใจโฟกัสนะคะ เราก็จะร่างภาพออกมาได้ สวยงามแล้วก็เหมือนมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องมีความนิ่งนะคะ นิ่งพอสมควรนะคะ พอจิตเรานิ่งนะคะ อันนี้เหมือนกับฝึกสมาธิไปในตัวนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง นั่งสมาธิก็ได้นะคะ การที่เรามีสมาธิ โฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่เราทำก็ทำให้เกิดสมาธิได้เช่นกันนะคะ นี่ก็มาแบบสายธรรมะและศิลปะควบคู่กันไปเลยนะคะ นี่นะคะครูก็ร่างภาพ ช่วงผมนะคะ เป็นทิศทางของเส้นผมนะคะ เราใช้ความ นิ่งนะคะ ทำจิตให้นิ่ง เราก็ สามารถที่จะ มีสมาธิจดจ่อนะคะ กับสิ่งที่เราทำได้นะคะ นี่นะคะครูก็ลง ร่างภาพไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาระบายสีกันต่อนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ครูปูร่างภาพให้ทุกคน ได้ รับชมกันนะคะ คลิปนี้ร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนนะคะ ด้วยดินสอ กด นะคะ 4B นะคะ นี่ก็ร่างภาพนะคะ ลองนะคะ ลองวาดดูนะคะ ลองวาดกันดูนะคะ ลองร่างภาพเห็นไหมคะ ลากเส้นแบบ อิสระ พริ้วนะคะ ยก บางครั้ง สันมือไม่ต้องแนบกระดาษตลอดเวลาก็ได้นะคะ เราสามารถยกเพื่อที่เราจะได้ลากเส้นได้ยาวๆนะคะ นี่ก็เป็นการลากเส้นแบบอิสระนะคะ การร่างภาพ นะคะ ลากเส้นแบบอิสระนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปูมาร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในการวาดภาพแบบลากเส้นนะคะ อย่างอิสระนะคะ การมีทักษะในการลากเส้นนะคะ ให้พริ้วให้มีหนักเบานะคะ กดนะคะ กดน้ำหนักมือแล้วก็ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ เราก็จะได้เส้นที่พลิ้วสวยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปูมาร่างภาพสำหรับวาดระบายสีน้ำในคลิปถัดไปนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ในการฝึกลากเส้นแบบอิสระนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้ก็ร่างภาพให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปเรามาระบายสีน้ำกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะคะ การกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ที่เป็นแรงกำลังใจนะคะ ให้ครูปูได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ